มาเริ่มในหัวข้อแรกกันครับ จากเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรนะครับ ส่งรูปมาพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับ อธิบายให้เพื่อนๆจากรูปนะครับ จากความคิดเห็นของผมและเพื่อนเกษตรกรที่ประสบปัญหานะครับ รูปแรกนะครับ รูปนี้หลายท่านที่มีประสบการณ์ดูออกกันเลยครับว่าสีนี้นะครับที่ออกมาในแนวนี้นะครับกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกท่านจะบอกว่าเป็นไก่ไข่ลูกผสมนะครับ เพราะว่าสี แบบนี้โทนนี้นะครับดูลักษณะนิ้วนะครับ ลักษณะนิ้วของไก่นะครับ ดูนิ้วที่ยาวเรียวขนาดนั้นนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่แล้วนะครับ พี่เกษตรกรท่านนี้นะครับที่ประสบปัญหานี้นะครับ ได้สันนิษฐานนะครับ พูดคุยกับผมว่าน่าจะมีการหยิบสายพันธุ์อื่นปนเข้ามาเลยนะครับ ลายแบบนี้โทนแบบนี้น่าจะมีการหยิบจับสายพันธุ์อื่นเข้ามาผสมในกลุ่ม อันนี้คือข้อสันนิษฐาน โดยเฉพาะนะครับหากพี่ๆท่านไหนเคยทำไก่ไข่ลูกผสมนะครับ โดยใช้พ่อพันธุ์โรดไอแลนด์สีแดงนะครับ แม่พันธุ์โรดไอแลนด์สีขาวนะครับ เวลาทำลูกผสมโดยใช้สองสายพันธุ์นี้ ผสมกันนะครับ ก็จะสามารถทำให้เพื่อนๆพี่ๆแยกเพศของลูกไก่ได้ตั้งแต่แรกเกิดนะครับ ตัวเมียก็จะเป็นสีโทนแดงน้ำตาลเข้มนะครับ ส่วนตัวผู้ก็จะกลายเป็นสีขาว นั่นเองครับ